สวัสดีครับ วันนี้วันพฤหัสที่ ยี่สิบหก ตุลาคมนะฮะ เอ่อ ไม่ได้ถ่ายนะฮะ วันนี้ผมลืมถ่ายนะฮะ ก็เอ่อ นี่ก็วันนี้ก็ไม่ได้มีอะไรมากครับ ผมก็แค่ อืม ผมก็แค่ นั่ง ผม ผมก็ลงไปทำงานแหละ แล้วก็ตัดต่ออะไรวิดีโอต่อไปนะฮะ แล้วก็ขึ้นมาถ่าย Sonic Superstar ต่อไปนะฮะ กูกะจะเล่นเกม Sonic Superstar ให้จบนะฮะ วันนี้แต่ก็เล่นไม่จบนะฮะ เพราะบอสสุดท้ายแม่งยากเกินไปนะฮะ มันไม่ใช่ มันไม่ได้ยากหรอก แม่งยาวเกินไปไง แล้วแบบตอนช่วงท้ายๆนี่คือแบบ มัน มัน มันโจมตีหลบยากนะฮะ แล้วพอ พอโดนโจมตีอะไรไปแบบ มันก็จะกระเด็นลงไปเหวแล้วมันก็ตายเลยไง แล้ว แล้วพอตายทีนึงคือกูกลับไปเริ่มต้นบอสใหม่เลย แล้วบอสแม่งยาว เอาจริงยาวประมาณ ประมาณสิบนาทีน้องจริงๆเหี้ยยาวชิบหายเลยนะฮะ เพราะเลยก็เลยอารมณ์เสียนิดหน่อยฮะ แต่ว่าแต่วิดีโอบอสสุดท้ายนี่มันไม่ใช่ออกพรุ่งนี้ไงก็ อืม เดี๋ยวพรุ่งนี้ค่อยมาเล่นต่อ <laughs> แต่พรุ่งนี้ต้องเล่นให้จบนะฮะ พรุ่งนี้ พรุ่งนี้เล่นจบแหละ เออ แต่มันดึกแล้วแหละ ก็เลย ก็เลยนั่นนะฮะ แต่ว่า อืม นอกจากนั้นก็ไม่มีอะไรนะ เออ ก็เดี๋ยวผมนอนเลยดีกว่านะฮะ เพราะตอนนี้ก็ ไม่มีหน้าตาผมอยู่บนหน้าจอ บางทีอาจจะมีก็ได้ บางทีผมอาจจะเอารูปผมไปใส่ก็ได้ นั่นแหละ นั่นแหละ ไม่นอนละ ให้ไว้เจอกันพรุ่งนี้ครับ สวัสดีครับ